สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากมานำเสนอตัวจอ Android Octa Core RAM 4 ROM 64 ที่เป็น Dual CPU หรือ CPU คู่นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นความละเอียดแบบ 2K นะครับ ซึ่งตัว RAM 4 บ้านเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์เมนบอร์ด CPU ด้วย ลูกค้าเนี่ยก็สงสัยว่าตัว Dual CPU หรือ 2 CPU เนี่ยมันต่างกับตัว 1K อีกตัวหนึ่งยังไง เพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันพอสมควร มันต้องมีอะไรที่ดีกว่าแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นวัสดุความเสถียรนะครับ การใช้งาน ซึ่งตัวนั้นเราก็ทำรีวิวกันไปหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูตัวนี้บ้าง ซึ่งไม่ค่อยได้ทำมาดูตัวสเปคนะครับ เวอร์ชัน13 2000 คูณ 1200 ที่ข้อมูลระบบตัวนี้ก็คือความละเอียดภาพนะครับ 1 1 2000 คูณ 1200 พิกเซลนะครับ ซึ่งมีความละเอียดกว่าตัว 1K CPU Info จะสังเกตว่าเป็นแบบบอร์ด 7862F นะครับ แล้วก็เป็น RAM 4 ROM 64 เต็ม ในส่วนข้อแตกต่างนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกชิปรับสัญญาณดาวเทียมนะครับคุณภาพของไมโครโฟน EQ นะครับ เรามาให้ดู Equalizer กันกำลังขับเสียงก็จะเหนือกว่านะครับ สามารถปรับตัวนี้ค่อนข้างฉลาดปรับเป็นสำเร็จรูปหรือว่าจะปรับตั้งเองก็ได้นะครับ Pop up อยู่ด้านล่าง ง่ายต่อการทัชสกรีนไม่ว่าปรับเสียงปรับอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าเป็นผู้โดยสารก็สามารถปรับได้ไม่ต้องเอื้อมนะครับ ถ้าเกะกะก็หุบลงไปได้นะครับ ในส่วนของ balance ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แยกโซน ความใกล้ไกลของลำโพงแต่ละจุดนะครับ เพื่อให้เสียงมันมาถึงผู้ฟังเนี่ยพร้อมกันนะครับ ไม่มีการ delay สามารถปรับตั้งได้นะครับ boost bass ต่างๆ ตัวนี้ก็ถือว่าครบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์รับสัญญาณไมโครโฟน ซึ่งผู้ฟังปลายทางเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนกว่านะครับ ชิปรับดาวเทียม ช่วยในการแม่นยำของ Google Map GPS นะครับ วิทยุปกติ FM นะครับ ที่เราสามารถฟังโดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ตัวนี้รองรับซิมการ์ดหรือว่าจะแชร์ Wi-Fi Hotspot หรือว่าจะเป็น Bluetooth Net ก็ได้นะครับ ใช้งานได้ครบเครื่องDisney Plus เดี๋ยวเราเปิดเข้ามาตรงนี้เพื่อให้ดูความละเอียดภาพนะครับ มันจะสวยสดธรรมชาติมากนะครับ ซึ่งความชัดเนี่ยมันมากกว่าตัว QLED ปกติ ซึ่งเป็น1,200คูณ720 หรือว่าจะเป็นตัว 1K นะครับ จริงๆ 1K ก็ชัดแล้ว แต่ตัวนี้มันก็จะชัดความละเอียดภาพมันก็จะมากกว่า เดี๋ยวไปดูภาพเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับ และที่สำคัญเลยคือความเสถียรนะครับ แตะติดนิ้วเลยไม่กระตุกไม่หน่วงนะครับ กินเน็ตน้อย เดี๋ยวมาดูในเรื่องแอปที่ ลูกค้าส่วนใหญ่แทบจะ 100% ต้องใช้เลยก็คือพวก YouTube Google Map นะครับ หรือแม้แต่ จะเห็นว่าโหลดเร็วนะครับ เลื่อนปุ๊บก็จะโหลดทันเลยนะครับ เหมือนแตะเปิดแอปมาปกติ ถ้าต้องการเร็วลื่นเสถียรกว่านี้ก็ต้องขยับไปเป็นแรม8แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูแตะปุ๊บเริ่มทำงาน ความสวยสดนะครับ ความชัดของภาพนะครับ อันนี้เราตั้งความละเอียดไม่ได้เยอะมากนะครับ กล้องมันอาจจะซูมๆนิดนึงนะครับ พยายามปรับโฟกัสให้ถ่ายให้ชัดที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากเราใช้โทรศัพท์ในการถ่าย อันนี้เป็นเพลงซึ่งมันอาจจะไม่มีภาพเคลื่อนไหวก็อาจจะดูไม่ได้ว่ามัน จะทำงานได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูตัวอื่นนะครับ แตะปุ๊บก็เริ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆดูไปนะครับ ลูกค้าที่สนใจเนี่ย คลิปมันอาจจะยาวหน่อยก็รับชมให้จบและจะเข้าใจในส่วนข้อแตกต่างระหว่างตัว 1K กับ 2K ครับ CPU คู่ Dual CPU มันเป็นยังไง อันนี้จะเป็น Google Map นะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ค้นหาสถานที่ตัวนี้ไม่ว่าจะสั่งเสียงสั่งพิมพ์ออโต้ จากเสียงก็ เสถียรเนื่องจากไมค์รับเสียงเขาค่อนข้างดีนะครับ มีเป็นไมค์แยกให้นะครับ กดเริ่มโลตัส หลักสี่กดเริ่มนำทางก็ สามารถนำทางได้เลยตอบสนองได้รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ให้ดูนะครับ แต่อาจจะเป็นในส่วนของ Android Auto ก่อน แต่การหลักการมันใช้งานเหมือนกันนะครับ เราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จ เดี๋ยวเชื่อมต่อบลูทูธก่อน เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จเนี่ย รอมันทำความรู้จักเครื่องก็จะตัดเข้ามาที่ พอดีโทรศัพท์ของร้านเนี่ยมันจะเป็น Android Auto นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Apple CarPlay ก็หลักการเดียวกันไร้สายเสถียรไม่หลุดนะครับ ไม่หน่วงไม่หลุด ไม่ว่าจะปรับไปเล่นแอปทั้งหลายที่มันมีอยู่ในโทรศัพท์ของเราดึงขึ้นมาใช้งานโดยที่ไม่ต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ไม่ใช้งานอินเทอร์เน็ต จะเสียบสายหรือว่าจะ ไร้สายก็สามารถทำได้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลัก หลักการของเขาคือการดึงแอปขึ้นมา จากโทรศัพท์มาใช้งานโดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือว่า แยกเล่นอิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนิดนึง สังเกตว่ากลมๆตรงนี้ก็คือ มันเชื่อมต่อที่บอกว่ามันไม่ใช้เน็ตคือมันจะตัดระบบ Wi-Fi ไปเลย ถ้าลูกค้าใส่ซิมก็หายห่วง กดออกมาก็เล่นต่อเนื่องได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ก็มาเปิด Wi-Fi ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ แล้วก็จะสามารถกลับมาเล่นแอปต่างๆได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูแอป Disney Plus เดี๋ยวลอง อะไรดีลอง True ID ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ password ไว้นะครับ มันอาจจะให้ดูภาพดู title ได้นะครับ เข้าไปที่ True ID นะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึง แต่ถ้าลูกค้ากำลังเล็งๆอยู่ดูให้จบก็จะรู้เลยว่าข้อแตกต่างกับตัว 1K เป็นยังไงนะครับ คุ้มค่ากับส่วนต่าง ให้อัปเดตไม่เป็นไร คุ้มค่ากับส่วนต่างที่เราเพิ่มขึ้นไหม ความเสถียรมีมากกว่าไหมนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ใส่ password มันก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ภาพสวยสดนะครับ 1K ก็ถือว่าเร็วนะครับ โอเค ก็ขึ้นอยู่กับงบลูกค้าด้วยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ สวัสดีครับ